ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะ
จะส่งเหล็กให้พี่ใช่ไหมวันเนี้ย
เห็นที่เรา
ไอ้ไอ้คิดเนี่ยพี่คิดมันฝากผมไว้มันแท่ง
อ๋อ
ใช่พี่
ฮะนี่ไงฟูจิบอกจะส่งเหล็กให้พี่ใช่ไหมวันเนี้ย
ฮะ
เก่งมาก
ไม่เสียหรอกเว้ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เว้ย
ส่งให้พี่บอกอยู่
ของนี้
ไม่เป็นไรชิวๆ
สงสัยอดอปกลับมาฟรีแล้วมั้งเนี่ย แล้ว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 เขาตีกันอยู่ด้วยนะคอนกับดีเคอ่ะฮัลโหล
อืม
ทำอะไรอยู่
นี่ไงเข้ามาแล้วไงคะ
ยังบัญชีเสร็จยัง
เอ่อยังเหลือรวมยอดไหม
โอเคโอเคโอเคไม่ไม่มีอะไรเห็นพี่บอลพี่บอลพี่บอลแกบอกว่าตีไม้ไปทีเดียววันนี้ติดเลย
อุ้ยเอาดี
เออ วันนี้ก็ตีไปทีเดียวติด
ตอนไหนอ่ะ
เห็นแกบอกว่าเตรียมเซตหนึ่งให้ย่าตีอยู่อะ
อุ้ยน่ารักจัง
อืมกูเตรียมให้มึงเป็นยี่สิบสามสิบเซตบอกกูไม่น่ารักสักไม่เคยชมกูเลย
หรอ
อืม
เขาไม่ชมเธอเลยใช่ปะ
ให้เขาเขาเตรียมให้อีกสิบเซตอะ
ไอเบต้า
ปัดเจมอะ
หรอ อุ้ย
เฮ้ยลืมว่ะ
ที่รักหล่อเหมือนดาราเกาหลีเลย
เออลืมส่งเงิน
เฮียทำเป็นชมกูไปงั้นนะ
ขอบคุณนะ
ไปกดเงินนะไปกดเงินนะ
ไอเบต้ารับเจมนี่น้อง
กดเงินทำไม
แปดหมื่นห้าเจมเลทแปดหมื่นห้า
ลืมเกือบเกือบ
รับเหรอ
ไอหลักนายเอ้ย
ไอเรากลับมาเหงาอีกแล้ว อุ้ยไม่เหงาอ่ะมีคาลิฟาป่ะ ดีน้อยถ้าอย่างนั้นดีหน่อยเว้ยจะได้แบบช่วงแบบเฟื่องฟูอ่ะ
เอาให้ได้เว้ย
กำลังฟื้นฟูไงกำลังกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
เราต้องรอสายเงินแดงไปเรื่อย
ชุดบาสลงไม่ค่อยเห็นใครใส่
ไอปอนไปไหนไอไอปอนหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนำ กูจะนำเทรนชุดบาสให้
กลุ่มห้าเร็วกลุ่มห้าเร็วกลุ่มห้าเร็ว
อยู่ครับพี่
เออไอปอน
เนี่ยพี่ตัวถาม
ว่าไงพี่
เออมันเป็นมันเป็นอะไรยังไงวะน้องให้เล่าให้พี่ฟังดิ
อืมอย่าไปหาเช่ารถกับเคียวสวยนะพี่เขาเอาที่สุดนะ
ทำไมอ่ะ
เขาเขาอันนี้ผมอะ
เห็นเขาบอกว่าเองเองไปกับไอ้บัสใช่ไหมไปกับไอ้บัส
เอาตรงๆนะพี่ผมไปกับไอ้บัสแต่มันคนละส่วนกันอะผมบอกว่าผมไปหาเช่ารถอะ
เออ อ่าฮะ
บอกว่ามีรถแรงไหมครับพี่ แล้วแล้วแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาก็แบบ
เออ
ตอนแรกอะผู้หญิงเดินมาพูดว่าแบบไม่น่ามีมั้งครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรครับเผื่อผมจะมี story ไงผมมาหาเช่ารถ แล้วเขาก็แบบเหมือนผู้ชายเหมือนเขาหัวร้อนอะไรไม่รู้เขาอ่ะพี่
อ๋อ
เขาพูดว่าทำไม ผู้หญิงก็เดินมาถามว่าเอออันนี้ อันนี้มาไม่จบหรออะไรแบบเนี้ย ผมก็บอกไม่จบอะไรครับ
เออ
ไม่จบไม่หมายหมายถึงไม่จบเรื่องอะไรอ่ะ
มันน่าจะอารมณ์
ไม่รู้อะเรื่องไอ้บัตรหรือเปล่าผมไม่รู้อะครับ พี่
คือทำทำอะไรคือมัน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 คือเกิดเรื่องเลิกเกิดจากไอ้ไอ้บัสก่อนแล้วทีเนี้ยมึงมึงไปหาเช่ารถถูกปะ
ใช่ผมก็หาไปเรื่อยของผมอ่ะ
เขาอาจจะคิดว่าแซะด้วยแหละ
แล้วก็เขาก็พูดว่าเขาพูดว่าอะไรวะเป็นนึงนะเขาพูดว่า เออทำไมเหรอครับเขาบอกว่าอันนี้ทำไมครับเขาบอกว่า แบบเขาพูดประมาณว่ามีมีอะไรหรือเปล่า อยากจะมีอะไรนี่แหละเขาพูดใส่ผมอ่ะจะมีก็ได้นะไม่ติดเขาพูดแบบนี้เลย
ใครอะใครพูดอะ
ไม่แน่อะไรมันหัวแดงใส่แว่นอะดำอะ
อ๋อหัวแก๊งเขาเหรอ
ใส่แว่นแบบเนี้ย
แต่เราก็พูดกับเขาเหมือนกันนะน้อง
เอาแล้วแล้วเขาพูดไม่ดีกับผมทำไมผมต้องพูดดีกับเขาล่ะพี่
เข้าใจ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ต่อเนื่องอะซอจากเหตุการณ์เพราะว่าไอปอนมันมาพร้อมบัสด้วยไงมาด้วยกันอะอืม
แต่คำแรกที่ผมไปพูดกับเขาผมไม่ได้พูดไม่ดีนะพี่
อืมอืม
อืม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 
ผมผมสาบานเลยผมไม่ผมไม่ดีกับคนอื่นอยู่แล้วอะผมดีแค่กับคนในแก๊งอะผมไปดีกับคนอื่นผมไม่เอาหรอกนะ
ไอ้บัตตี้อยู่แก๊งไหนวะครับ
มันไม่เสียไม่ได้
อยู่ smd
อ๋อ
บัสมันมันมันเพื่อนผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปอะไรออกออกตัวอะไรแทนมันเลยนะผมบอกก่อน
อ่า
เรื่องมันเกิดจากอะไรวะที่ที่มึงไปปั่นเขาอยู่แลนด์อะทำไมมึงถึงไปปั่นเขาอะกูอยากรู้
ผมมาหาเช่ารถแรงพี่ ผมก็ไปเรื่อยของผมอะ
อืม
แบงค์สี่แสน
ก๊อตพี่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 ก๊อต
เออ
มันแบงค์สี่แสนเฮียเลยนะ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันทำไมมาถึงเข้ามาถึงหัวร้อนใส่ผมไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ทั้งที่ผมก็อยู่แก๊งพี่ถูกปะล่ะ
อืมอ่ะกูเข้าใจมึง แต่เรื่องเรื่องเรื่องมันเกิดจากอะไรนี่พี่พี่ก็ยังไม่รู้
ที่ผมไปปั่นใช่ไหม
อืม
ผม
เห็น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 เขาเห็นเขาเล่าว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดจากตอนแรกอะคือคือมันมาจากไอซาโบถูกปะ
ไป อันอันนั้นมัน
ที่ที่เรื่องเรื่องคอน
ส่วนนั้นมันไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับผมเลยอะพี่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยตอนนั้นผมก็ไม่ได้อยู่กับบัสด้วย ผมมาจีเหล็กอยู่ แล้วก็ผมผมไปอยู่กับไอ้บัสก็คือตอนที่ไปสภา
อืม
ผมถ่ายให้พี่อะพี่เห็นไหม
อ่าฮะ
คือตอนนั้นอะผมอยู่กับไอ้บัสแล้วพอพอพอพี่โทรมาปุ๊บผมก็ไปเอารถสี่ปุ๊บแล้วก็ขับกันเล่นกันอะไปแลนแลนเขาแล้วก็ผมก็ไปถามหาเช่ารถแรง
ไอหัวชมพูนี่ไอ้บัสเหรอ
พี่ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ดูเหมือนเขาอยากเล่นแหละเขียวสวยอะว่า
มีใครมีอันนี้เปล่า
ใช่เพราะว่า
มีเกาะน้อยกว่าสิบไหม
แล้วเขาก็เห็นว่าเป็นเป็นแก๊งพี่อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่า
ไม่แต่แต่แต่ในมุมมองผมนะ ผมว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบพี่ไปถามว่าไปเช่า story เขาอาจจะคิดจะว่าพี่แบบอาจจะ
ใช่
อยากเล่นด้วย
อยากเล่นกับมึงอยากเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือน XD อยากเล่นเหรออะไรเงี้ย
ประเด็นประเด็นคือมันไปกับไอ้บัสใช่ไหมประเด็น
เออใช่มันแล้วก็ไปกับ
ประเด็ ไปกับไอ้บัสใช่ไหม
เออใช่
ใช่พี่
เออนั่นแหละน่าจะ
เขาอาจจะคิดว่ามาด้วยกันอาจจะแบบมาเช่ารถแบบ
แต่มัน
ปั่นนะมันปั่นปั่น
มันไม่เกี่ยวอ่ะผมเรา
ไม่ผมบอกเลยนะแม่งแม่งต้องมองสองมุมเว้ย
มันไม่เกี่ยวอะ
ใช่ใช่
เราจะมองแบบ
ถ้ามองมุมผมเอามันมันมันก็มองบัวอะเอา
เออ
อืม
ผมก็มองเหมือนเหมือนพี่ปอนแหละ
อืม แต่แบบไอตอนที่เขาพูดอะก็คือเสียงสองคนอะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดกับปอนกับบัสอะปอนอาจจะไม่ได้พูดอะไรก็ได้ซอ
เออใช่ ตอนตอนไปเรียนเขาก็ไม่บอกว่า
ใช่ใช่
บอกนี่
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครเหมือนกัน
ตอนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าใครพูดตอนนั้น
ใช่
ใครอ่ะทำไมมีแค่นี้
มันเป็นสองคน
มึงขาดอะไร
อีกคนอ่ะสิบเจ็ดป่ะ
อ๋อ
อีกคนอาจจะไม่ได้พูดก็ได้
มึงติดมึงติดใจอะไรกับเขาปะไหลปอน
ไม่ติดหรอกพี่แต่แต่ถ้านู้นถ้าพี่บอกให้ผมจัดการผมก็เอาได้อ่ะ
เล่นนะ
ผมเดินหน้าเต็มระบบเลยนะ
มือเขามาแล้ว
แพ้กลางแพ้กลาง
เล่นกับพี่ซอนหน่อยเล่นฝั่งพี่ซอนหน่อย
ค่อยเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
รุ่นแล้วพี่
เพื่อนมันเยอะไป อย่าออกซ้ายออกขวาเอาเพื่อนไปชุบ
ใช่
เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้ว
ใช่โทษพี่
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว
เลยกันเลยกันเลยเอาเพื่อนเข้ามาด้วย
เห็นไอ้ไอปอนอยู่ไหนวะ
เนี่ยพี่อยู่นี่
เห็นเห็นไอ้เบต้าบอกว่ามึงก็มีเครื่องเครื่องมีโพสต์แซะมีอะไรกันอยู่ใช่ปะ
ผมก็ผมก็โพสต์เลยแหละก็เขาหัวร้อนใส่ผมผมก็บอก
เออ
ชิวๆแดดแดดก็ออก ไม่แปลกทำไมร้อนผมพูดไปนี้เลย
อืม แต่แต่เรื่องเนี้ยต้อง
อะไรนะครับ
เออว่ะทำไมพี่ไม่เก็บวะลืม
แต่สุดท้ายมันก็อยู่อยู่
แดดอะไร
ก็ต้องไอ้นี่อยู่อยู่ดีพี่ทำอะไรไม่ได้
แดดประเทศครับ
สภาคุยเรื่องน้องมี
ก็อยู่ที่พี่อะ
อืม
เฮ้ย
แต่ว่าผมผมไม่ชอบก็คือมัน
แต่แต่ แต่เรื่องไอ้ไอ้เรื่อง
มันมอง มันมแก๊งโบเกิน
แต่ไอ้เรื่องที่มึงไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังถ้ามี protect อยู่อ่ะไม่ควรนะน้อง
ได้พี่ได้
เออ แต่ไม่เป็นไรมึงมึงทำไปแล้วไม่เป็นไรรอบหน้า
ปล่อยขาย
คือถ้า protect ไม่มีอ่ะมึงเอาเลยมึงโพสต์เลยมึงอะไรเลยแต่ว่ามันมี protect อยู่อะมันโดนปรับได้
ไอพี่ผมขอโทษเรื่องนี้ด้วย
เออไม่เป็นไรกูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึง
ไม่ชอบตรงที่มันมองเราโบอ่ะพี่แค่นั้นเลยผมพูดตรง
เราเล่นอยู่แล้วปอนเราเล่นอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย
ให้ สลับกับไอ้โจ้สลับมันถือ
ๆโอเคพี่โอเค
ใช่
แล้วมันจะเจ็บหนักเราเว้ย
ถูก
เออช่วงนี้
เพราะแม่งค่าปรับ protect แม่งแพงทำ
มึงว่ากูไม่อยากเล่นเหรอวะกูก็อยากเล่น
เจขอบค่าเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ไปล้มที่ไหนมาทำไมแขนเป็นแผลกันอะ
ทำไมเจขอบค่าเพื่อน
แล้ววันนี้ส่งเงินไหมพี่หรือว่าไม่ส่ง
ส่งเหล็กครับส่งเหล็กอย่างเดียว
อ๋อ
มันมันส่งวันไหนพรุ่งกับรวมกับพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
ส่งวันนี้กับพรุ่งนี้ใช่ไหมซออย่างละพันใช่ไหม
วันละพัน
ได้วันละพันวันนี้กับพรุ่งนี้
เออวันน้องสองพันหนึ่ง
ส่งส่งสองวันเหรอ
ใช่ครับ
เท่ากับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สองพัน ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มามามาอันนี้หน่อย
ดีอันนี้คืออะไรครับ
บ้านครบปะเนี่ย
จับกลุ่มบ้านหน่อยมาจับกลุ่มบ้านหน่อย
เอาไอ้ปอนมันปอนมันออกไปแล้วนะ
มัน
ไม่เป็นไรจับกลุ่มบ้านก่อน มันหายไปคนหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าใครจะได้เช็ค
เอามา
เพราะมันมีมีลาแค่สองคน
ลาสอใครลาบ้างอะไอคิดกับใครนะ
มีมีเจ เจกับคิด เจบอกว่า
ผัดไทยลาครับพี่ผัดไทยลา
อ๋อ
อ๋อผัดไทยก็ลา
ลาสามเลยเหรอผัดไทยลาไปไหนอะ
แล้วป้าย่าไปก็ไปว่า
เห็นบอกไม่สบาย
ก็ครบ
อ่ะแล้วครบละ
เพราะว่าย่านับสิบเจ็ดโอเค
เออเจอกันดาวละสิบเจ็ด
มีใครอยากพูดอะไรเปล่า
หัวบ้านส่งเหล็กที่ย่าตอน
ขอให้ย่าตีไม้บวกห้าติดครับ
มาเธอไปตีไม้บอกห้าเลยก็ได้ไป
นะคะ
ให้อาตีเลย
ไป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 เจอไปแล้ว
ไม่ดีหรอ
ตัดเลยไป
นะ นะ
ไปแก้กับแม่งก่อนไอ้เฮียไปดิเอามันดิแก้แม่งก่อนดิแก้